กนซน์น่ทีอยากจกได้ความรักดีๆขวควายทีเดียวกันดด้สิแวว่าสอแล้วมมนขึ้นสต่วันไม่กันระยะสั้นสัมผัสมาแล้วกันเลยป่าอยาขอเล่นถือกบมีแต่ไม่ต้องเชือข่าวแต่ว่าใจน้องจริงคนเนี้ยต้องตามมาเตนแล้ว แต่กายใค้อยู่จะรักกันรักษาบอกให้รู้น้ำพิศี้เขมีใจให้กันนอนเงยดี๋ยไม่ได้เงินไม่มีเดือเธเอสนใจเห่ผู้ชายทำบ้านไม่มีเดือก็มากมายยังไงถึงแก้ใจน้องนางมาฟองโอกันระยะไม่เนี้ยทองใบจับไปพี่หนึ่ตะกองพี่หนี่ เงยหน้ามองอยู่ช่างน่ามองอยู่เวลาส่ตาเวลาเธอยิ้มมันช่างสะกดใจขอสุดลายได้ไหมพี่อยากจะพูดจ้ามาชวนแกกับพี่สักที่เหมือนกันนะยี๋อวเร้าหูเรดงหูเรดนตาบีแทบจะเป็นมาได้ รใช่ก็ยุเพ่สายไม่งทีอยากกันได้กมรักฟีเดียวกันีแล้วกันแต่ที่เงหมดซะแล้วมันขึ้นในสวรรค์ให้กันและอยากนน้ำมันเรามารักกันในบางที่กับบาวันพีนเื้ไม่ต้องเช่ขาวเลยเว่าทุกใจน้องที่คนนี้คนนี้ต้งตามมาตื้อเยี่ยมนะเพนนี